สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราชื่อจะสอนนักเรียนแนะนำตัวเองเป็นภาษาจีนนะคะ ค่ะก่อนที่เราจะไปเรียนการแนะนำตัวเองเป็นภาษาจีนนั้น เรามาดูคำศัพท์ก่อนนะคะ คำแรกนะ你好你好แปลว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ我我我แปลว่า ฉัน今年今年แปลว่า ปีนี้六六แปลว่าหก一二三四五六七จำได้ไหม一二三四五六七ต่อไป岁岁แปลว่า อายุ การแนะนำตัวเองภาษาจีนนะคะ การแนะนำตัวเองภาษาจีนพูดว่า自我介绍自我介绍เรามาเริ่มกันเลยนะคะ你好我叫你好我叫สวัสดีค่ะ ฉันชื่ออนักเรียนเติมชื่อหลังคำว่าเจ้าเลยนะคะ สมมุติว่านักเรียนชื่อมะลิ นักเรียนก็พูดว่า你好我叫มะลิ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อมะลิ今年我六岁今年我六岁今年แปลว่า ปีนี้我แปลว่า ฉัน六岁อายุหกขวบถ้าใครห้าขวบก็พูดว่า今年我五岁อันนี้จะยาวนิดนึงนะ เป็นชื่อโรงเรียนของเรานะคะ我在青红小学学校上学ฉันเรียนอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลเชียงของโรงเรียนอนุบาลเชียงของ ภาษาจีนพูดว่า青红小学学校พูดใหม่นะคะ我在青孔小学学校上学แปลว่าฉันเรียนอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลเชียงของ谢谢ขอบคุณค่ะ ง่ายไหมคะ มาดูตัวอย่างของเราชื่อกันเลยนะคะ